วันนี้เรามี Moft Snap On ตัวใหม่หรือเรียกกันว่าหนัง Movas นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมประสิทธิภาพกันครับ วัสดุเป็นหนัง Movas ที่พัฒนามาจาก Moft ทนต่อน้ำความชื้นและรอยขีดข่วน ผมจะไป test ให้ดูว่าจะทนจริงไหม ไปดูกัน เอากุญแจมาขีดขีดขีดไม่มีรอยอย่างที่ Moft เขาเคลมไว้เลยนะ ต่อมาเรามา test พ่นน้ำกัน เห็นว่ากันน้ำกันความชื้นได้ดี ยังไม่พอยังเอาลิปสติกมาละเลงเพิ่ม แต่เป็นรูปหัวใจนะ ดูสิ จะเช็ดออกไหม หนังจะเป็นคราบหรือเปล่า ป๊าด เช็ดออกหมดเลย ส่วนความแน่นของ แม็กเซฟ แรงขึ้นเป็น 15 นิวตัน ของเดิมจะอยู่ที่ 7 นิวตันครับ
จะแน่นขนาดไหน ชมกันครับ อันนี้ออกสุดแรงนะครับมันแน่นจริง
สะบัดแรงๆยังไงก็ไม่หลุด แน่นกว่าเดิมจริงๆ ส่วนตอนใส่บัตรผมว่าใส่ได้ประมาณ 2 ใบ ถ้า 3 ใบผมว่าแน่นไปครับ ส่วนเรื่องการวางก็ยังวางได้แน่ได้นายแนวหมดเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ครับ หมายถึงว่าวางแนวตั้ง แนวนอน หรือว่าจะเป็นโหมดลอยก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมครับ รุ่นนี้จะมีความบางอยู่ที่ 6 มิลครับ หนากว่ารุ่นก่อนนิดเดียว สามารถพกพาใส่กระเป๋ากางเกงได้สบายเลย สำหรับมือถือที่มี แม็กเซฟ อยู่แล้วนะครับ สามารถติดเข้าไปได้เลย ส่วนรุ่นมือถือที่ไม่มี แม็กเซฟ ให้ติดห่วงแม่เหล็กเข้าไปก่อน จากนั้นก็นำขาตั้งเข้าไปติดได้เหมือนกันครับ จะใช้ห่วงแม่เหล็กของ Moft หรือแบรนด์อื่นๆก็ได้เช่นกัน เขามีให้เลือกหลายสีดูเพิ่มที่ตะกร้าเลย